สวัสดีครับเพื่อนๆครับ เมื่อเช้าได้ทำเป็นคลิปสั้นนะครับลง YouTube ไปเรื่องของการจำหน่ายโชคเก้าชั้นเบบีนะครับ วันนี้ก็เลย กลับมาช่วงเย็นถึงเวลาแพ็คนะครับแพ็คส่งคุณลูกค้าก็คือ พี่แซนนะ <laughs> พี่แซนโอ้โหพี่แซนนี่เอาทั้งเมล็ดเอาทั้ง ลูกผสมทับทิมสยามนะครับอุดหนุนจเรตลอดเลย วันนี้เหมือนกันมาประเดิมนะครับ พี่แซนเป็นเคสแรกเลย นะครับ เป็นไม้คู่นี้ครับที่พี่เล ส่งให้นะฮะส่งให้ดู ดังนั้นเพื่อนๆคนไหนอยากได้นะครับ ยังมีเยอะนะครับ อันนี้คือตัวอย่างเบาๆ <laughs> ตัวอย่างเบาๆ ไซส์นี้อาจจะจับคู่ จับคู่นี่ฮะ แล้วก็มีอีกต้นเซตหนึ่งก็ เดี๋ยวนะครับ เอาไซส์นี้ใหญ่ขึ้น ไซส์นี้อาจจะ ขายเดี่ยวได้ครับ ถ้าไซส์นี้ต้นหนึ่งก็ประมาณอยู่ที่ 350 นะครับ ต้นนี้ นะครับ เดี๋ยวพี่เลจะต้องนี่ครับคละไซส์กันประมาณนี้ เนาะไซส์ แบบนี้ได้ 3 ต้นนะครับ 3 ต้น ก็คือจะจับคู่อ่ะเดี๋ยวให้ดูตัวอย่างคู่นี้ดีกว่าก็คือด่างสวยๆเลยแหละนะครับ ด่าง จะสังเกตว่าใบนี้นะครับจะออกเหลือบๆส้มๆชมพูชมพู ซึ่งบางทีเลนส์กล้องอาจจะดูไม่ชัดละครับ เดี๋ยวไปถึงนู่นแหละครับ ไปถึงเจ้าตัว และอีกอย่างมันก็ยังไม่ได้กัดสีเข้มด้วยครับ จะบอกจะฟันธงว่าชมพูเลยก็ไม่ได้ แต่แค่เหลือบๆนะฮะแค่เหลือบๆก้านสวยงามนะฮะสังเกตก้านก็จะมีความเข้มหน่อยนะครับ มี ตรงโคนก้านสี ออกประมาณเข้มๆแล้วก็ตรงก้านใบก็ด้วยความด่างของใบเห็นไหมฮะจะมีแถบด่างก้านเลยนะด่างแบบด่างลงก้านเลย กล้องน่าจะไม่ค่อยชัดหรอกครับเอาเป็นว่า ความด่างนี้ถือว่าใช้ได้เลยด่างสวยๆแบบนี้ เพื่อนๆจะได้เซตละ2ต้นนะฮะนี่อันนี้ก็ได้โอ้โหนี่เห็นไหมฮะ ตรงกาบใบ อันนี้ด่างทุกใบนะฮะด่างทุกใบนี่คือ1ชุด3ต้นทีนี้ ย้ำต้นนี้ นะฮะเป็นเมล็ดแม่เดียวกันเลยนะครับก็คือ ใช้ เกสรนะครับของทับทิมสยาม แล้วก็ใช้แม่ด่างเหลืองของบ้านพี่เลนี่แหละครับผสมเนี่ย แม่คอกเดียวกันต้นนี้เขียวปีเลย แต่อย่าลืมนะครับไม้ที่ตอนเด็กๆเบบีเนี่ย เขียวๆแบบนี้เนี่ยครับโตขึ้น พ่อแม่เขาด่างเนี่ยโอกาสกลับมาด่างหรือด่างสวยๆเนี่ย แต่เอาจริงๆเถอะครับ ต่อให้เขาไม่ด่างนะ ไม้โชคเก้าชั้นทุกต้นทุกตระกูลโอ้โหลิ้นพันกัน <laughs> ถ้าฟอร์มใหญ่ๆสวยๆเนี่ย สวยทั้งนั้นเลยครับจะด่างหรือไม่ด่างก็เถอะเลี้ยงขอให้เกิน2ปีนะครับอ่ะเอาเป็นว่าเซตนี้600รวมส่งไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับเพื่อนๆคนไหนที่ อยากได้นะฮะทัก ID Line พี่เลปึ้งปึ้งปึ้งอ่ะขึ้นให้นะฮะโอ้โหตอนนี้โชคเก้าชั้นฉุดไม่อยู่ฉุดไม่อยู่จริงๆอ่ะดูตัวอย่างอันนี้พี่เลไป F ของคนอื่นมานี่ครับต้นละ800มั่งมีสีสุขนะครับ800นะครับ800รวมส่ง ส่วนอีกต้นอันนี้600นะเห็นไหมก็มีชมพูเลื่อๆทำไมถึง F ล่ะบ้านพี่เลมีเยอะแยะพี่เล F มาทำไมก็อย่างที่บอกบ้านพี่เลมีเผ่าพันธุ์เฉพาะในสวนที่ พี่เลเลี้ยง แต่สวนอื่นที่เป็นสายพันธุ์เผ่าพันธุ์อื่นพี่เลไม่มีครับดังนั้นก็จะต้อง F จากคนอื่นเช่นเดียวกันดังนั้นถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่ได้มี รูปฟอร์มแบบนี้ฮะรูปทรงแบบนี้ ทักเข้ามาเลย เอา ID Line ไปก่อนแล้วก็พูดคุยกันใน ช่องนะครับว่าชอบหรือไม่ชอบต้นไหน โอเควันนี้ขายของล้วนๆเลย <laughs> ขายของล้วนๆเลยเพื่อนๆคนไหนอยากสอบถามหรือทักอะไรก็ฝากคอมเมนต์ฝากกดไลค์กดแชร์จเรรีแลคซ์ด้วยนะครับวันนี้เอาของมาปล่อย ลงทุนเซตหนึ่ง500 600เดี๋ยวพี่เลคัดต้นไม้ให้ บ๊ายบายขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่อุดหนุนที่ ช่วย เชียร์ ช่องมาตลอดนะครับขอบคุณมากบ๊ายบายสวัสดีครับ